อะไรโหวตอะใช่ปะ
<laughs> อ้ายกูเมด เออ เออแม่งเลยมาเป็นขโยงเลยเฮีย ผมมีทางทิ้งขยะ ห้อง navigation ไม่มี ก็น่าจะเป็น โอเค ใครมันเป็นผีวะ ดูกันดิ ดูดิ ดูดิ ดูท่อโชว์หรือเปล่า นายอะ ไม่อะสีน้ำตาลไม่ทำอะ สีน้ำตาลไม่ใช่ผี หาคนเป็นผีกัน <laughs> โอเค นี่เซียนว่ะ ใครได้ไปเปิดไฟที รูดบัตรขั้นเซียน โอเค สีน้ำตาลนายจะโดดท่อโชว์เราหรือเปล่า สีน้ำตาล สีเขียวใช่ไหมสีเขียวใช่ปะ สีเขียวดูดิ แอดมิน ต้องมีต่อต้องมีต่อสายไฟนี่หว่า ต่อสายไฟก่อน นี่น้ำตาลนายหรือเปล่า สีน้ำตาลไม่ใช่อ่ะ คืออะไรอ่ะ
คนผมมีเรื่องจะบอก
มี อะไรเหรอครับ
มันเป็นเรื่องที่สุดยอดมากเลยผม
มีใครเป็น impostor หรือเปล่าครับ
คือ เอามา ชนต่อหน้าผมเลยครับ
สีอะไรเหรอครับ
เขาแบบ อืม เรียนวิชาป้องกันตัวมาเนี่ยครับ
อืม
สายคาดดำด้วยนะครับ
สีไหนเป็นคนพูดครับผม นั่น สีชมพูออกแล้ว
อ้าวเกมแล้วครับ เรียบร้อย
สีชมพูออกแล้ว สีไหนพูดเนี่ย
อีก อ้าว
อ่า
เดี๋ยวอ่อน
อ่า อ่า จับไตได้แล้วเนี่ย
ครับผีออกไปแล้วครับ โหวตแก
สีชมพูออก ก็ impostor มีสองคนไงมันก็ต้อง มันก็ต้องอันนี้ มันก็ต้อง skip ไปก่อนไงเพราะว่ามันเป็น wave แรกอยู่เลย ยังไม่มีใครตายด้วย โอเค สีเหลืองไม่ใช่สีเหลืองเป็นคนดีครับ สีเหลืองเป็น เป็นใคร เออ หมดกับผมสองคน มึงจะกล้าบวชหมอผีคนนี้ได้ไง ไอ้ถ้าผีเฮี้ยนขึ้นมานี่ตายแล้วนะ ถ้าผีเฮี้ยนขึ้นมานี่จบเลยนะ เฮ้ยไอ้นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูมีกูมีท้าสแกนกูมีท้าสแกนวันนี้ดิ ใครมาดูใครได้มาดูท้าสแกนกูหน่อย สีขาวเนี่ยมาดูนี่ มาดูนี่ สีขาว เอาสีขาวหลุด ปิงหรือเปล่าวะ แกะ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 ตอนนี้เราอยู่เว็บพอร์ต ไปสีน้ำเงินดีกว่า เม็ดเบ ฉันไม่ใช่ impostor ครับ สแกนเสร็จแล้วเรียบร้อย น่าจะมีคนตายแล้วนะ อีลูปี ไฟสามที่ อืม นี่เรียบร้อยเฮ้ย สีม่วงในโดดท่อโชว์เราหรือเปล่า ไม่อะ สีม่วงดูกล้องจริง ใช่สีม่วงดูกล้อง สีขาวสีม่วงเดินออกจากห้อง ซี ซี ที วี ไม่ใช่ไม่ใช่ ซี ซี ที วี หรอเขาเรียกว่า อะไรนะ ห้องนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวดูก่อน Store Security อะ เออ เออ อืม ทำแบบขั้นเซียน ขั้นเซียนเห็นไหมล่ะ เขาเรียกว่า communication communication โอ้ไฟแดงแป๊ด
อิหยังวะ
เออผีกินเจเหรอ
หึอะไรวะ
หาเวลาฆ่าไม่ได้อะ
ผีกินเจเฮ้ยเราทำซักเสร็จเหรอคุณ
ใครเป็น
สีไหนเป็นน่ะสีแดงเป็นเฮ้ยสีแดงไม่ใช่สีแดงยังอยู่ในวินอยู่เลย <laughs> อะไรของคุณ
ไม่ได้เป็น
นี่
ไม่ก็อยู่ดีๆคือฆาตกรอีกคนเขาหลุดออกเกม
แล้วแล้วสีไหนเป็น
ชมพูชมพูแล้วก็ไข่
นี่สรุปว่าเป็นผีกินเจใช่ไหมเนี่ยที่ออกไปเนี่ย
ผมไม่ได้อยากกินเจหรอกพยายามจะฆ่าแล้ว
<laughs> ผีกินเจ
กะจะฆ่าสีเขียว
ไม่นะเสียงสะท้อน
ตั้งแต่ในห้องไฟแล้ว
อืม โอเคโอเคโอเคขอบคุณนะครับที่มาเล่นด้วยกัน